รู้หรือไม่บ้านเรามีสายพันธุ์ทุเรียนมากกว่า สองร้อย ชนิด แต่ละพันธุ์มีเสน่ห์เฉพาะตัวรสชาติ เนื้อสัมผัสแตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง เริ่มจากสามสหายสุดฮิตที่ใครๆก็รู้จัก หนึ่ง หมอนทองเจ้าตลาดยอดนิยม รสหวานมันนุ่มสีเหลืองเข้ม สอง ชะนีเจ้าแห่งความหอม รสหวานมันสีเหลืองเข้ม สาม ก้านยาวเจ้าแห่งความฉ่ำน้ำ เนื้อละเอียดสีเหลืองอ่อน และอีกเจ็ดสายพันธุ์ทุเรียนชื่ออาจจะไม่คุ้นหู แต่รับรองเด็ดไม่แพ้พันธุ์ฮิตในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็น พวงมณี กำปั่น ทองประเสริฐ ตานี หมอนทุ่ง คลิปนี้ลีหยิบมาเพียงแค่ สามพัน ยอดฮิต ไปดูกันค่ะ ทุเรียนหมอนทอง ร้อยกรัม หนึ่งร้อยหกสิบห้า แคลอรี่ ทุเรียนชะนี ร้อยกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ทุเรียนก้านยาว ร้อยกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แคลอรี่ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของทุเรียน หนึ่ง อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ เช่น วิตามิน บี วิตามิน ซี โพแทสเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มภูมิต้านทาน สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น โพลีฟีนอล ฟลาโวนอยด์ ช่วยชะลอวัย ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ สาม มีใยอาหารสูงช่วยให้อิ่มนาน กระตุ้นระบบขับถ่ายลดอาการท้องผูก สี่ โปรตีนในทุเรียน อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นหลายชนิด ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ห้า ไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัว ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ลีขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ แนะควรทานทุเรียนไม่เกิน สอง เม็ดต่อวัน หากวันไหนเราเผลอกินเยอะ วันต่อๆไปควรเว้นระยะการกิน อย่ากินติดต่อกันหลายวัน แล้วเพื่อนๆในช่องนี้ล่ะ ชอบทานทุเรียนกันเยอะไหม เพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย